มีคนดู ไม่
ไม่ชวนเดอะเป็ดแม่งเลยเพื่อเล่น เอาแม่งเข้าจริง กดบังคับกดเป็นไงเล่าเดอะเป็ดโดนกู้
เดี๋ยวนะ อะไรวะ กดชวนเฉย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โดนขืนใจรู้สึกเป็นไงพี่
แม่งเลย นี่พี่เสียให้กับกิจแล้วเหรอเนี่ย
พี่ stream อยู่ปะเนี่ย
เล่นด้วยเนี่ย
กำลังจะขึ้น stream แล้วกิจก็กดชวนพี่ แล้วก็เริ่มเลยกูยังไม่ได้ set stream เลยสักอย่างเลย
<laughs>
<laughs> โยนกันบ้างก็ได้นะ
บูชายันสี่คนมาละเหลือกิจคนเดียว
เอาดิถ้าพี่กล้าทำพี่ก็ลองทำไปดิ
เฮ้ยก็ดีนะ ไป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 
ไปตรงกลาง
ให้เกมมันมี
โยนโยนโยน
ไปเลย
สีสันหน่อย
โยนโยน
ไปเลยไปเลยเอ้ยไปเลยไปเลย
เออโยนโยนหน่อยโยนหน่อยเออ
เออ
เออโยน
ไปเลย
เออ
หน่อย
มาดิวะ
เออเออทำอะไรที่นี่วะเนี่ยใช่ไหมพี่เพชร
มาดิวะ
กูนะต้องพูดประโยคงั้นกูมันทำอะไรที่นี่
ปลาพิษขู่ไหม ไม่เจ็บเลยผมตีขวาอยู่
ไอ้เผื่อใครไม่รู้นะครับอยู่ดีผมก็ลากพี่เป็ดมาเล่น อ่าห้ามไม่เล่น
ผม
มึงต้องเล่น
อยู่ๆกิจงายกดชวนผมเฉย เดี๋ยวนะ อะไรวะ กดชวนเฉย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โดนขืนใจรู้สึกเป็นไงพี่
แม่งเลย นี่พี่เสียให้กับกิจแล้วเหรอเนี่ย
กูเปิดแวนให้ก่อนเลยละกัน
พี่ต้องเล่นอะไรอะป่าเนี่ย
อะไรก็ได้พี่ไม่แพ้หรอก
โด
เดี๋ยวนี้นี่จะแอคเฮ้ยผมอยากเล่นแวนสายดาบสายฟ้านะเกมนี้ผมขออนุญาตลองนะพี่เวท
เฮ้ยแบบ
แต่ผมเล่นไม่โยนนะแต่ผมแค่อยากลองไอเทมไฮบริดเอกอะ
อ๋อ
ดาบสายฟ้าของเขาอะ
อ่ามันปลารัวนะแต่ปลาทั้งวันก็ไม่ตาย <laughs> ครับผมอยู่ๆกิจงายก็กดชวนผมเฉยผมก็งงเลยแล้วต้องมาเล่นป่ากิจงายด้วย
ใครแม่ง ไอจีผมชื่ออะไรเค พี เค ไอ ที ครับ
ดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับอัดไว้ก่อนเผื่อได้คลิป <laughs> ไปลุยกัน
พี่ stream อยู่ปะเนี่ย
เล่นด้วยเนี่ย
กำลังจะขึ้น stream แล้วกิจก็กดชวนพี่แล้วก็เริ่มเลยกูยังไม่ได้
อ่า
set stream เลยสักอย่างเลย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยส่งมันยิงผมอะ
เอ้ยมันช่วยเพื่อนวะ
อ๋อมีหมอด้วยเหรอหมอเล่นอะไรหมอเล่นล็อกซี่เหรอ
เฮ้ยเข้า เข้าบูได้ปะวะพี่
ไม่ไม่ไม่ผมเล่นนี่ผมเล่นมาเป็นแกงก้าตัวสุดเทพ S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  tier
S tier ด้วย
ผมเข้าเลสแล้ววะ
เฮ้ยคลิปกลางไม่เอาใช่ไหม
ผมเข้าเลสแล้ว
ขอบคุณครับ
มีใครตามมาไหม
เดี๋ยวพี่ตามไป
ครับเราไม่ได้ไปนะล่างมันไม่เสียฟิกมันไปรี
โอ้ยมันรัดได้อะผมไปละผมไม่เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอย่าไปทำน้องชายผม
เฮ้ยมันกระโดดมาทำไมเนี่ย กระโดดมาทำไมกระโดดมาทำไมกระโดดมาทำไม
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยผมเดินติดผม flicker เอาแม่งเลยมันตาย
เอ้ยโอ้แม่งเลย
เปิดด้วยดาบสายฟ้าก่อนเลยละกัน
มันตายแล้ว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  flicker เอาแม่งเลย
เอ้ย
ตัดเวฟหลังบ้านด้วยโคตรดุเฮ้ยมันฟิกแล้วอุ้ยอย่าออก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 ตัดเวฟหลังบ้านด้วยโคตรดุออกออกน้ำออกออกออกฟิกก่อนละเฮ้ยมันอันตีแล้วพี่มันอัน
พี่กำลังไปช่วยน้องกิต
ผมไม่ผมไม่ผม
ตีไปแล้ว
พี่มาพี่มาพี่พยายามไขอยู่
ไม่ผมไม่ผมไม่อยู่ โดน slow โดน slow ซะโดน
เออ
slow ซะ เฮ้ย นี่หรอ
เฮ้ยข้างล่างสามตัว
เดี๋ยวลูกพี่กลับบ้านแล้วพี่เจ็บปวดรวดร้าว
เฮ้ยเลือดเหลือตั้งเยอะพี่กลับไงวะเฮ้ยเลือดเหลือตั้งเยอะพี่กลับไงวะ
โอ้โหข้อเดียว
ใช่ตัวมัน มับเข้าให้โบ๊ะโบ๊ะปั๊บมับ
เอ้
ฝันดี
เฮ้ยคิกซี่โม่
ย
เลย
คิกซี่โม่คิกซี่โม่คิกซี่ติดแล้ว
อันนี้กิจใช้รุ่นอะไรอะตีไกลสามสองอ่ะ
ไม่ใช่พี่เดโซสปิริต
จอแปดแปดปะ
จบแปดแปด
เสียงเกมมันเบาๆให้ไว้
เฮ้ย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 เพื่อนจับเพื่อนจับเพื่อนจับ้
เอ้ยเอ ย
ลาก่อนฝันดีครับน้อง
ก่อยกิจโดนมา skin นี้เต็มสูบเท่าไหร่อัพเต็ม
เจ็ดเก้าศูนย์สองพี่
เดี๋ยวพี่ตามไป
ผมลงล่างอยู่ครับผมลงล่างอยู่
เอาไปเลยเอาไปไคเลยเอาไปไคเลยพี่มีละพี่มีละ
ขอบคุณครับ
ไงน้องกิจน้องกิจคือ
ตันเซเนลสกิลหนึ่งเข้าไปเอ้ยมันติแล้วว่ะพี่ข้างล่างเอาใครไปอีก
สโลอยู่ พี่พยายามสโลอยู่อีกนิดนึง
อะไร
ผมซ่า โอ้โหพอดีเป๊ะ
เอ้ย
มันนักล่ามังกรเองไม่เป็นไร
เนี่ยร้องไห้แล้วมั้งแอบเซเนล เป็ดมันจะซูมผมโอเคมันล้อเล่นพี่เฮ้ยเฮ้ยหมับเข้าให้เรียบร้อย
เอ้ย โอ้เกินปุยมุย
ไปเลย
อุ้ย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 
มาแล้วไอเทมลับ
กระโดดมาด้วย
ดาบสายฟ้าอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยได้ ไหวไหวไหวคิวไหวคิว ไหวคิวใครอยู่ไหวคิว
อาสู้ตายแล้ว มาก่อน
คิวยังไม่ได้สับ
เฮ้ย
ไม่ขึ้นนะ
สับแล้ว
เฮ้ยโคตรเอา
ตอนนี้
ไหวคิวไหวคิวเฮ้ย
เอลซูเอลซูเอลซู
เดือดเกินว่ะ
กูเล่นแวนสายผสมเลยแล้วกันเฮ้ยมันซูมอ๋อ
เออ นี่เพราะดาบสายฟ้าเลยนะเนี่ย
ใช่ไม่มีดาบสายฟ้าสู้ไม่ได้แต่แก
คิวอะพี่
จริง
ไอ้ที่เดียวลืมไปมีพี่เป็ดมาแล้วกูข่มขืน
ทีเดียว <laughs> เป็ดมาแล้ว
เออไม่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไป
เขานี่ว่า
stream ของพี่ก่อนพี่ต้องรีวิว skin เหมือนกัน
แต่ถ้าพี่จะเล่นก็ได้นะอ่าได้ครับได้ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาจอยพี่มาจอยไปพี่มาจอย
โอ้ยเซเนี้ยลาก่อนฝันดีครับน้อง
ได้ครับผม ไปแล้วเจ็ดคิวความลับเกมพี่ดาบสายฟ้า
ทำไมทำไมมันทำไมไหนขายสิ
ความ
มันเร็วเกินกว่าที่ตาเห็น
อ๋อ อ๋อ
มันจะก่อนเลยผมไปขวาอยู่
ให้เผื่อใครไม่รู้นะครับอยู่ดีผมก็ลากพี่เป็ดมาเล่น อ่าห้ามไม่เล่นมึงต้องเล่น
<laughs> เฮ้ยเจ็ดศูนย์เลยเหรอแปลคิวมาจากไหนวะ
<laughs> ไปเรื่อยๆนะพี่
เปิดโปเขาเปิดโปเขาเปิดโป
เฮ้ยตรงนี้โยเยะวะกิจ
เฮ้ยเฮ้ยเซเนียกระโดดแล้ว
เอาดิพี่
กิจ
แดม
เออ
ว่าแม่งมันยังเร็วไม่พอออกอะไรให้มันเร็วกว่านี้ดีวะไอ้ฟิตคอเออ
มอร์นิ่งสตาร์
อีฟิตคอทารอนมอร์นิ่งสตาร์
ว่ะ ว่ะ เฮ้ยแต่ผมต้องไปสักสายหนึ่งเปล่าวะตอนเนี้ยตอนเนี้ยเหมือนกูเล่นสาย
<laughs>
ตี
ผสมอะเอาไปกูไปเวไหนดีเนี่ยกีมาได้สองสายอะผมเอากีก่อนละกัน
เล่น ในโลก
เออเฮ้ยนัวนัว ไข่ไข่ไข่ โอ้โหนิดเดียว
สนุกสนานกันเหลือเกินโยนกันบ้างก็ได้นะ
เออมันโหดเกินปุยมุ้ย
เออ
หมอหนึ่งห้าโชว์ไป
เออเล่นหนึ่งห้าโชว์ไป
ถึงใจเย็นพี่ผมไม่ได้ไกลผมไม่ได้ไกลอาเลยพี่ผมไม่ได้ไกลอา
เออกิจ กิจหนึ่งห้าโชว์ไปได้คลิปได้คลิปได้ภาพได้ภาพหนึ่งห้าโชว์
ฮัลโหลพี่ผมแวนนะไม่ใช่ฟลอเรนติโน
<laughs> โอ้เดี๋ยวนี้ฟอร์เรนก็หนึ่งห้าไม่ค่อยไหวแล้ว
มันไม่ไหวหรอกพี่มันมีตัวอะไรหนึ่งห้าได้บ้างวะเกมเนี้ยแม่งมันทำสมดุลโมบ้าเสียหมด
มากังก้าไงน้อง
เฮ้ยโอ้โหดุเกิน
ฟิกเกอร์ขึ้นหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำอะไรกันวะน่ะ
กูทำอะไรที่นี่วะเนี่ยใช่ไหมพี่เพชร
กูเนี่ยต้องพูดประโยคงั้นกูมันทำอะไรที่นี่
ปลาพริกขู่ไหม ไม่ไง
ตันโบะเบะไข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 โอ้
เจ็บนะ เจ็บนะ ระเบิดพิษ
เอ้ย
โหเร็วเกินตาเห็นบอกเลยว่ายังไว
<laughs>
ไวเกินเอาเกิน
สกอร์ผมโคตร support เลยวะ
ถ้าหมอหมอ support อะแล้วพี่อะไร
ลัด ลัดไม่ทันเขาวะนี่ผมตีป้อมให้ด้วยเป็นไงตีป้อมสด
พวกกูตกงานแน่เลยเกมแม่งนำขนาดนี้แวนกูไม่ได้ทำอะไรแล้วไม่ได้บิวเวทด้วยไม่เป็นไรถ้าผมตกงานที่เพชรตกกว่าแล้วเอ็นดอร์เกมนำไม่มีอะไรทำ
<laughs> ไม่มีอะไรทำจริงตอนนี้ศูนย์ศูนย์หกเนี่ย
ให้เราแบบบูชายันสี่คนปะล่ะเหลือกิจคนเดียว
เอ้ยก็ดีนะ
ถ้าดีถ้าพี่กล้าทำพี่ก็ลองทำไปดิ
เฮ้ยพี่กล้าบูชายันอยู่นะน้องอ่ะพี่ไปบูชายันตรงกลางให้
ไปมาหมอไปมาโยนโยนเลยจ้ะโยนกินกันตามไปไป
วิ่งตรงกลางแล้วก็ไม่หยุดหนึ่งสองสามวิ่งตรงกลาง
ให้เกมมันมี
ไปโยนโยนโยน
ไปเลย
สีสันหน่อย
โยนโยน
ไปเลยไปเลยเอ้ยไปเลยไปเลย
เออโยนโยนหน่อยโยนหน่อยเออ
เออ
เออโยน
ไปเลย
เออ
หน่อย
ก็มาดิวะ
เออเออเออเอ้ย
มาดิวะ ก็มา
เออ
แล้วพวกมึงโยนกันแล้วเหรอ
ดิวะ ก็มาดิวะ
โยนกันแล้วจริงๆใช่ไหม
เออ เฮ้ยแต่โหไม่ยังตายสามเลยเหรอนี่ขนาดโยนแล้วเนี่ยกินไปโชว์ไป
เฮ้ยไง
มันสับไปยังวะพี่
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูเหมือนกันนะ
ไม่รู้วะ
ผมสู้มันไม่ได้ว่ะผมว่า หนีไปแล้วโบ๊ะเข้าไปหน้าแหก
เออ
เฮ้ยมีแต่ความเร็วผมมีแต่ความเร็วโอเค
กูกูเห็นกิจ
บูชายัน
กูเห็นกิจตีคิกซี่คิกซี่ยังจะไม่ค่อยจะลดเลย
เฮ้ยพี่ ดูใหม่ดูใหม่เนี่ยเดี๋ยวเซเนียลโดดมาเดี๋ยวพี่ดูใหม่
อ่าอ่าเนี่ยเดี๋ยวรอดู damage กิจเลย
อ่ะมึงโดดมาดิ
เซเนลมาดิ
เอาตีดิตีดิ
เซเนล โดนลากออกมาแล้ว
นี่ไงกูได้คิวแล้วกูก็ตาย กูไปละกูรอดด้วยโอเค
จำ
ใครจนมือหงิก
พี่ดูพี่ดูความเร็วในการตีมังกรของผมจับตาดูให้ดี
ไหน เย็ดเย้
ผมผมมาโยนอยู่นะผมมาโยนอยู่นะ เฮ้ยมันเข้าผมมันเอาผมมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้ว เฮ้ยอย่า
เป็นไง เราใช้เวลาตีมังกรแสงประมาณสี่สิบวินะพี่ถึงปะวะไม่น่าถึงหรอก
อย่าเหรอ อย่าสู้มากังก้าเหรอ นี่ไงนี่นี่
หมอหมอเขาอะไรของเขาอะ
เอาตีโดดมาทำไมเฮ้ยใครใครเร็วกว่านี้
นี่ นี่
เร็ว
เออ
นี่
โคตรโคตรเร็ว
เออกำลังไป
นี่ไงเป็นไงหรอ
ผมฮิวทุกคนผมฮิวทุกคน
โอ้เร็วมาก มีอะไรเร็วกว่านี้อีกไหม
เออ
โอ้ติดส
ผมไม่ได้เฮล
ใครไปใครไป
โลว์
ไงเอ็ดเลยวะ
ไง
ถอยปะผมไม่ได้เฮลไงเอ็ดเลยวะ
ไปส่งกูแค่ก่อน
ผมไม่ได้เฮลงานเลยวะมันขายของกัน
ไอ้มันฟิกมาทำอะไรเพื่อน
เฮลงะ ไม่ใช่ผมไม่ได้เฮลงะเลย
กิดเอามัน
ใครก็ได้แทงให้ผมก่อนเนี่ยจะให้ผมเอาเนี่ย
เช็คคลิปแล้ว
อ่าตันแหละอ่ะเร็วกว่านี้โอเค
กิดเอามันเออพี่บีเออเออ
อ้าว <laughs> จบแล้วจบแล้ว
พอไหม อ่าน่าจะเอ็นแล้วแหละ
เรียบร้อย
เฮ้ยผมต้องซื้อเฮลงะก่อนโอเคผมซื้อเฮลงะแล้ว
เฮ้ย
กิจง่ายกับสายตีเร็วของเขา
ไม่สายตีเร็วพี่
สายสายนี้เอาไปเล่นจริงได้ไหมครับ
อ่ะ เล่นได้ครับถ้าเล่นก็จะแบบสิบสามสิบสี่ศูนย์แบบผมเนี่ยแหละครับ
เย้แค
โอ้โหโคตร่โหดเลย
นะครับน้องกิจนะครับก็อยู่ๆก็อยากเล่นแวนสายดามง damage อะไรรู้ <laughs> ตีจนมือหงิกได้แค่นั้นเฮ้ย
พวกกูก็ตีเยอะนะทำไม damage กูยี่สิบหกวะ
ยิงจนมือหงิก